สวัสดีครับอ่า วันนี้กำลังจะไปพากันไปใส่เบ็ดกบพี่น้อง ครับ ใส่เบ็ดกบย่ำแรกนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะไปเมือง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในเมืองนะครับเนาะ มาทำกันนะครับครับ บ่าวคมนะครับช่องอีสานหากินเด้อนะครับกับผมนะครับหากินแบบอีสานนะครับบ่าวแม็กนะครับผมอ่าเมื่อนี้มาหากินน้ำกันนะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปน้ำกันนะครับผม ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปอ่าที่ หน้านะครับทงหน้านะครับอยู่ทงหน้านะครับเดี๋ยวไปเมืองบรรยากาศทงหน้านะครับ ว่าสิเป็นยังไงนะครับ เป็นสีใหญ่ เป็นอะไรกบบ่นะครับถามว่าได้ทักทาย ได้ครับเนี่ย
สวัสดีครับผม
เออ
ใส่เบ็ดกบครับพี่น้องมื้อนี้ เอาใส่เบ็ดกบเราเบิ่งครับมันสิมานบ่ครับพี่น้องมื้อนี้
<laughs>
พี่น้อง
ติดตามครับติดตาม
ครับติดตามเด้อครับเด้อตามเบิ่งครับผม
ตามติดตามหากินยามแลงพี่น้อง ครับผมก็ได้เดินทางมาฮอดนะเพื่อนเนาะมาฮอดอ่า หมองเขาจิใส่แล้วนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับเป็นอ่าไฮหน้านะครับ เพราะว่าแถวนี้มันเขาเจ้าว่ามันกบหลายนะก็เลยจะมาล่องเมืองนะครับว่าแถวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวครับนี่ครับ บ่าวคมนะครับช่อง อีสานหากินนะครับกับผมบ่าวแม็กหากินแบบอีสานนะครับ
ครับเฮียครับเจ็บ
นี่ครับเฮียครับ
กี่เดือน
ใส่เดียนนะครับผม อ่าเดี๋ยวเมืองนะครับวิธีใส่เลยก็แล้วกันนะครับให้เบาคมนะครับ เป็นผู้ใส่นะครับ เดี๋ยวผม ถือกล่องก็แล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ ก่อนใส่นะครับ ให้ฟ้าเหลี่ยม <laughs> ก่อนใส่ครับประมาณนี้นะครับผมอ่าปัดล้านจักหน่อยนะครับ หรือว่าบ่ปัดก็แล้วแต่สูตรไปสูตรมันนะพี่น้องเนาะ ใส่ไว้ข้างๆนะครับ เสร็จไปแล้วครับหลังหนึ่งนะครับ ทำไปครับผม
มาครับตามมาเลยครับ
เซเว่นเริ่มตกดินแล้วครับ มาเมื่อจักหน่อยมื้อนี้ มาคันกันหน่อยนะครับ มาหลังที่สองครับ เหยื่อนะครับเหยื่อก็ใส่เดือนนะครับใส่เดือน ใส่เดือนนะครับหลังที่สองนะครับ น้ำรูปจังหน่อยอ่ารูปล้านมันขึ้นจังหน่อยนะครับ ใส่แบบเร็วๆเลยก็แล้วกันนะเพราะว่ามันคำแล้วนะครับ อ่ามันคำแล้ว เขาซาเขาลือกันนะว่าแถวเนี่ยมันกบ พ่อได้โยนะก็เจ้ามานะครับ กบมันพ่อมีอยู่นะ เขาก็เป็นเขาเอ่อ ว่านแน่นะครับเขาว่านแน่เขาดำแน่นะครับแกมกันไปบ่ไปยังพี่น้องว่าแต่มันมีนะพี่น้องนะ ไปสมุดข้างหลังกัน อ่า
มืดป่ะ
เสร็จไปแล้วครับสองหลังนะครับ โอ้ไปมาข้างหลัง หลังที่สามครับผมหลังต่อมานะครับ พื้นที่อาจจะ
มืดแน่น้อยพี่น้องมาคำ
โลกๆจังหน่อย <laughs> มืดเบิดจังหน่อยนะครับนี่ก็อาจสิหกๆจังหน่อยนะครับบ่เป็นหยัง ว่าแต่มันมีกบนะครับ
ครับ
เสียบเงียเขาครับผม เบ็ดก็บ่ได้เอามาหลายปานใดเบิ่งเนาะเบ็ดเอามาเศร้ากว่าประมาณเศร้าหรือสามสิบนี่แหละนะครับ เออพ่อได้ใส่แล้วมายามนะครับ พ่อได้ใส่ยามมานะ มีกันแท้ขามไปป่ะมีอยู่นะมอง
มืดปะ มืดเอามืดเอาไฟมาใส่กันเลย ไฟอยู่
ได้เยอะได้เยอะ โอ้ เสียงมันเรียน
เดี๋ยวว่ากบหลายครับแถวนี้
เออคนน่ะ
มาลองเบิ่งครับว่าสิ คือเขาจะว่าบ่
เสียงบูปลาเขาแล้วเมื่อกี้กกวก
อืม
มันงูมันกบ <laughs> นะ ลีเลย
เนี่ย
หมา <laughs> เบ็ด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  ต่อครับไปต่อ ส่งกลางกันแท้นะ นี่นี่คือ เริ่มมืดแล้วพี่น้องเริ่มมืดแล้ว <laughs> เริ่มมืดแล้ว นี่นี่ครับนี่ คือเปลี่ยน ดูมองกันหน่อย
ต่อเลยครับ มาเลยมาเลย
เรื่อยๆครับ ผมสิว่าได้ถ่ายให้เมืองสุหลังได้เพียงเด้อเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวพอจิมาถ่ายให้เมืองตอน ไม่ยามกันแล้วกันนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวจะถ่ายให้เมืองตอนไม่ยามนะครับ รูปๆตรงนั้น อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ที่ไทยให้เมืองนะครับตอนที่มายามนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ให้หมดก่อนเพราะมันเริ่มค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวมันสิใส่บ่แล้วนะครับ สวัสดีครับผม มาแล้วนะพี่น้องเนาะค่ำแล้วแต่เวลามายามเบ็ดกบแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า มันสิได้จักโตนะครับสิถือดีบ่นะครับ หลังจากเข้ามาใส่ไว้นะครับช่วงวังแรกนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมายามยามมาคืนนะพี่น้องเนาะ มายามมาไต่กันเดี๋ยวไปเมืองกันเลยครับว่าที่ได้บ่ได้นะครับไปเมืองกันเลยครับ
ดูเลยครับ
ไปครับบัดนี้ครับ พยายามกัน เมืองหลังแรกครับเป็นไงใช่ละใช่ไปใช่ งานบ่
อืม
งานหลังนี้อยู่บ่
อืม
เป็นไง เอ้า ให้กินที่ไหน
อืม
โอ้หลุด แม่นบ่
อืม
อืม หลุดหลุดพี่น้อง
นี่กัน
อืม
เป็นอยู่ เดี๋ยวที่เขา
หลังแรกหลุดโอ้เสียดาย ใช่ละหลังนี้นี่หลัง
อืมบ่หล่น
โอ้หลังนี้บ่หล่อนพี่น้อง ไปเลยหลังต่อไปครับ โอ้หลังแรกนะเสียดายพี่น้อง ไป ไปครับบัดนี้หลังที่สามครับ เป็นไงเนาะ หลังที่สาม ไปบ้างด้วย โอ้ ไม่แม่นละโหลด ไม่แม่นละบัด โอ้ยเอามา ติดเลยพี่น้องติดแล้ว โอ้ ตัวบักเอฟเลยพี่น้อง กดกดกดลำนุ่มๆเลยลำนุ่มๆ อ่ะทำการ กดเอาพี่น้องมาเลย โซ่โซ่โอ้พี่น้อง โตได้มาแล้วเต็มนึงครับ อ่ะ ใส่ถุงเขียวไว้ครับ มันอยู่มันอยู่มันอยู่ ไปครับ ไปต่อครับ โน่นหลังนี้ด้วยเป็นไง
อืมบ่ติด
โอ้หลังนี้บอลลอนพี่น้องหลังนี้ ไปฮะไปต่อ ไปครับไป เมืองหลังต่อไปครับ
ใส่น้ำปลาเขานะครับ
อืมใช้น้ำปลาเกาะ
ใส่น้ำปลา
โอ้เสียงเขียดเสียงกบห้องเซี่ยวๆพี่น้อง อาเสียงบ่จังไรจะเพียงเด้อย่ำขึ้นนะว่าไฟว่าแบตเนาะบ่ค่อยแจ้งมาเลย เอ้า
ขึ้น
ไม่แม่นแล้วบ่เนี่ย ไหนมันเด้อ
เป็นจนเมื่อยแล้ว
โอ้โห เฮ็ดเลยพี่น้องเทียนโดนเลย ลอยน้ำองลงเลยเมื่อย ได้มาแล้วครับโอ้ เต็มบักไงเลย ปวดเอาปวดเอา ได้มาอีกแล้วครับผม ไปครับผม ไปหลังต่อไป โอ้มันหมันอยู่นี่มันมีอยู่นี่แถวนี้ มีคือกระเจ้าวายอยู่ตัวนี้
ก็อยู่ได้กิน
อืมเพิ่นแนะนำมาหมองนี่ มีอยู่พ่อได้กินอยู่นะครับบ่หลายปานใดแต่ว่าก็พ่อได้ กินพ่อได้ แล้วอยู่ มึงดู
เอา
กินไป เอ้า โอ้ หมดเลยจิตเลยนี่ โอ้
ตัวนี้มันตัวเป็นไง
อะ
ตัวกบหน่อย
กบหน่อยมวยบ่หน่อยบ่ได้นี่
กบหน่อย
อืม นั่นน่ะ อ๋อรถนะรถนะ จับจับจับไปดีจับไปดี รุด รุดเขาป้าเขาเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ ก็ทาอยู่ก็ทาอยู่ ครับ ได้สามตัวแล้วสามตัวสี่ตัวแล้วพี่น้องหมานอยู่หมานอยู่ พอได้ แล้วอยู่แล้วเต่าอยู่นะครับ ไปครับ ยามตัวเขายามตัว มองดูมีอีกวะดังใดจำมองได้อีกวะ
ไปเรื่อยๆกบเต้นนี่แสดงว่า ถึก
มีหลังหนึ่ง
แสดงว่าถึก
โอ้ยหลังนี่บดหมานเลยพี่น้อง อ่าเปลี่ยนเงียไหมลูกเปลี่ยนเงียไหมเออ อะไรพี่น้องมีหลังหมานหลังบ่หมานเนาะเป็นธรรมดานะครับ เจอสุดหลังก็โอ้ยก็บ่แม่นแล้วสิหมานโพด <laughs> เนี่ยมีหลังเจอหลังบ่เจอนะครับว่าว่ากันเฮา ถือว่าพอได้กินอยู่ มึงดูนี่บ่ไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยถือแก้วพี่น้อง โอ้ เย็นหนาวหนาวเลยพี่น้อง
กบหน่อย กบกำลังพบปน
อืม กบหนุ่มกบหนุ่ม บ่หน่อยบ่ใหญ่นะครับ อืม ไก่ จักตัวแล้ว อาจจะสี่ห้าตัวแล้วพี่น้อง ถือว่าพอได้กินอยู่นะครับเนาะอาจจะไม่ได้หลายแต่ว่าก็พอได้กินอยู่ มันมีกบอยู่เห็นว่าก็เลย
กลมหน่อย
เออเมืองพื้นที่ว่าเป็นแต่มีกบมันบ่แม่นได้เลยมันมีอยู่ เมืองหลังสุดท้ายกันครับหลังจากยามมาหลายหลังเติบแล้วนะครับเมื่อเมืองหลังสุดท้ายลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หลังสุดท้าย ตบท้ายบ่ เด้ เป็นไร มันเด้ ทางไหน ไม่ เอ้าเปลี่ยนเปลี่ยนที่ตรงนั้นโอ้ หมานี่รีพี่น้อง โอ้ย เงาหมดแล้วเตียนดูไร เตียนโดนไรเงาเลยพี่น้องเอ้ย กินโดนนะครับตัวหิมะยาม โอ้ ตัวบักเอบเลยพี่น้องตัวสุดท้าย คักคักแล้วมื่อนี้คักแล้ว เดี๋ยวยังหมดเสาได้แนวกินแล้วพี่น้องเอ้ย ได้แนวกินเสาแล้ว
โต
นั่นแหละมาเบิ่งดูให้พี่น้องเบิ่งดูแหละกบเฮายามมาได้หลายไหม เนี่ยวางลงดูวาง โอ้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ครับ จะตัวนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
ประมาณหกตัวเนาะ โอ้ ในการนี้ครับ
กบกำลังพอปนว่า
อืมกบกำลังพอปน ครับผมก็ประมาณ ตำนี้นะพี่น้องเนาะประมาณแค่นี้นะพี่น้องมายามเบ็ดกบนะครับเนาะ
ครับผม
หลังจากยามก็ได้อยู่ประมาณห้าหกตัวนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับได้พอกินยามมื้อเช้าอยู่นะครับ
เด็ก
อาจ อาจจะบ่ได้ขายพี่น้องแต่ว่าก็พอได้กินอยู่นะครับเนาะแบ่งๆกันไปกินนะครับทางบ่าวคมนะครับแบ่งกันไปกินยามมื้อเช้าพอได้กินนะครับ แล้วเช้าอยู่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการมาใส่เบ็ดกบนะครับภารกิจนะครับก็ถือว่าสำเร็จนะครับเนาะ ได้พอกินอยู่นะครับเนาะ
อืม
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมพี่น้องเนาะสุดท้ายนี้ก็จะได้ก็ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำแน่กันและกันนะครับฝากกดติดตามนะครับผมทางช่องหากินแบบอีสานและก็ช่องอีสานหากินเดิน
หากินเด้อ
นะครับ
อืม
สองช่องนะครับช่องหากินแบบอีสานและก็ช่องอีสานหากินเด้อนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับอ่าสำหรับวันนี้ผมสองคนนะครับบ่าวแม็กกับบ่าวคมนะครับคงต้องลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าว่าสิบ่ลงคลิปเกี่ยวกับอีหยังกับฝากกดติดตามน้ำแน่กันแล้วกันสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ